ตอนนี้เราอยู่กันที่ Cove พัทยานะผมซึ่งวันนี้เรามาตรวจเช็คหน้างานนะครับลูกค้าต้องการติดตั้งตัว Smart Film ทางห้องนะครับตอนนี้จะเป็นไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูกัน ครับก็จุดนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับการติดตั้งตัวฟิล์มไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดที่เราใช้สำหรับการชมวิวแต่บางครั้งเนี่ยเราต้องการความเป็นส่วนตัวหรือบางทีเนี่ยต้องการบล็อกพวกรังสี ยู วี หรือว่าพวกความร้อนต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจากการสาดของแสงแดดนะครับเข้ามายังตัวอาคารหรือว่าตัวห้องของเราฟิล์มไฟฟ้าจึงเหมาะมากๆนะครับสำหรับโซนนี้แล้วก็โซนข้างนอกเลยนะ living room เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่าตรงจุดนี้นะครับเรายังสามารถรวบรวมคำสั่งต่างๆนะครับที่จะใช้สำหรับตัว Smart Home ด้วยความหมายง่ายๆก็คือว่าเราสามารถสร้างพวกคำสั่งนะครับในการเรียกใช้งานผ่านตัว Smart Home ให้เป็นในรูปแบบของ Automation ได้เลยนะผมจะตามไปดูอีกห้องอ่าโซนนี้ก็เหมาะนะครับผมในการติดตั้งตัวฟิล์มไฟฟ้านะครับตอนนี้ช่างเรากำลัง ตรวจเช็ค ระบบเดิมนะครับว่ามีสายต่างๆนะครับตามที่เราต้องการหรือว่าหรือว่าต้องเดินอะไรเพิ่มหรือเปล่า คราวนี้เราจะมาทำการวัดฟิล์มต่อนะครับซึ่งฟิล์มนี้ไม่มีปัญหานะครับเป็นแค่ตัวฟิล์มเอามาแปะกับตัวกระจกนะครับปล่อยกระแสไฟเข้าไปเขาก็สามารถใช้งานได้แล้วไม่ต้องจัดเตรียมหน้างานมากซึ่งหน้างานนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเก็บพวกระบบต่างๆนะครับมีช่องสำหรับ support เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปวัดกัน อ่ะมุม นะครับ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ โอ้กระจกเท่ากันหมด ไป หนึ่งสามศูนย์ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับการตรวจเช็คคอนโดเนี่ยนะครับสามารถติดตั้งได้ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการครับ